พอแล้วนะไปนอนนะ แม่อุ้มลงแล้วนะ
ปล่อยมือดิ
แม่อุ้มลงแล้วนะ แม่อุ้มลงนะ
อ่ะอุ้มลง
แม่เจ็บนิ้วแล้วว่า
นี่คืออาการอะไรครับ
แม่เจ็บนิ้วแล้วว่ะลงนะ ลงนะ เป็นหมาเหรอ แม่ขอนิ้วคืนนะ
เฮ้ย
แม่ขอนิ้วคืนนะ แม่ขอนิ้วคืนนะ
อ่ะดึงมือขึ้นดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
อ่า แป๊บหนึ่งได้ไหม ขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหม รักแม่มาก ห่างไม่ได้ นะ มานะ มันเป็นยังไงอะ นิ้วมันอร่อยเหรอ แต่ลงนะ ทำไมอะลูก
มองกล้องด้วย
ทำไมอะ เปลี่ยนข้างไปข้าง